คุณสมหมาย จะสาธิตการ วางไถแล้วตัวเองก็กระโดดลงจากรถ ปล่อยให้ไถบังคับรถแทรกเตอร์ให้วิ่งไถเอง โดยไม่ต้องมีคนขับ เป็นระยะทางที่ไกล นะครับ ถ้าท่านดูตามวิดีโอ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ท่านฟังเสียงเครื่องดูว่า ไม่กินกำลังรถเลยนะครับ เครื่องไม่ต้องเร่ง รอบจัด นะครับ อย่างนี้จะทำให้ประหยัดน้ำมันแน่นอนเลยครับ เพื่อนชาวเกษตรครับ เห็นไหมครับ ท่านสังเกตล้อหน้าสิครับ ไถจะบังคับให้ล้อหน้ารถแทรกเตอร์นั้นตรงนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ที่ไถนั้นเนี่ย พลิกได้ดี เดี๋ยวผมจะโฟกัส ให้ ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า รอยเนี่ยตรงนะครับ แล้วก็ ความลึก ในการไถเนี่ย เพียงพอเพื่อที่จะทำให้ดินนั้นเนี่ย ร่วนซุยลึกแล้วก็สามารถที่จะ ซับน้ำได้นานนะครับอย่างที่ผมบอก
อ่า
นี่มันต้องอย่างนี้
แม่ ไม่หลงไถ
เอ้ยก็เข้าเสมอดีเนี่ยเนาะ
เอาเสมอสิตอนนี้ตั้ง
อ้าว ก็ยังบอกมันต้องอย่างนี้ไปลองอย่างนั้นปะทู
มันต้องค่อยๆตั้ง ดูมันมีปัดเลยนะ
อ่าอ่า
เออไม่ปาดแล้วเว้ย
ไม่มองหน้ารถเลยเห็นเปล่าโธ่มันต้องอย่างนี้
อ่า อ่าเออลูกพี่มันยังไงขึ้นใจอ่ะ
เออ
ก็บอกปัดปัดมาไถไม่เห็นมันปัดเลยอ่ะ
เนี่ยดูที่เนี่ย
ไม่อยากจะพูด
เนี่ย
<laughs>
มันก็เที่ยงดีดิ
เนี่ยฮะ
เนี่ยแค่นี้ก็กลับไปนอนหลับแล้ว
เออ
อ่า
แล้วก็ไม่เชื่อเราก็เห็นไปหาทางนู้นเราก็ไม่กล้าพาเราจะพาออกนอกเงียบมันไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะก็ไอ้นี่เราก็ต้องคุยก็
เสมอด้วย
ก็ดูที่เนี่ยบอกมันต้องอย่างนี้นี่อ่ะนะ
โอ้ยอย่างนี้ไปไถที่เขาก็หรูแล้วอย่างนี้
โธ่เขาชม <laughs>